สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจ กดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้ค่ะ ประเทศไทยมีอากาศเย็นถึงหนาว โดยประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน จะมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอุณหภูมิลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน จะมีอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง และระวังอันตรายค่ะจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศแห้งและลมแรง ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยแล้วค่ะ และสำหรับภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรง พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย และทะเลอันดามัน มีกำลังแรงค่ะ โดยอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรค่ะ ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย และสำหรับผู้ที่อยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายค่ะ จากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ สิบสาม มกราคมค่ะ พยากรณ์อากาศรายภาค ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว และอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ทางตอนบนของภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ส่วนทางตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลค่ะ พยากรณ์อากาศล่วงหน้า ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม มวลอากาศเย็นจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมเป็นระลอกระลอกค่ะ อุณหภูมิจะสูงขึ้นและลดลงสลับกันไป ฤดูหนาวก็ยังไม่สิ้นสุดนะคะ ยังสามารถสัมผัสอากาศหนาวเย็นถึงหนาวได้ ต่อเนื่องบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน ถึงปลายเดือนมกราคมเลยค่ะ ส่วนภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นบ้างช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มกราคม บริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ก็ช่วงหลังอุณหภูมิจะเริ่มอุ่นขึ้นแล้วค่ะ ข้อมูลพยากรณ์อากาศมีการเปลี่ยนแปลงได้ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย